กริยาผันไม่ตามกฎในภาษาเยอรมัน EP10: i n e m i n u t e i n d u r s h Spinnen, s p a n Gesponnen, หมุน s p r e c k e n Sprach, Gesprochen, พูด Springen, Sprang i s t g e s p r u n g e n กระโดด s t e k e n s t a r k g e s t o k e n แทง s t e h e n s t a n d g e s t a n d e n ยืน s t e h l e n s t a r g e s t o l e n ขโมย s t e i k e n สติกอเกสติเพิ st st ่มขึ้นสเต b บนสตาอ is เกตบตายสตรคินสตริกเกส e ตรคินขีดเส้นตายลบทิ้งขอถอนสเตรตินสตริก ทเททตระะลาขอบคุณที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไปสวัสดีค่ะ